สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อชีตนะครับใน การเปลี่ยน ชื่อ Spreadsheet นะครับใน Google Sheet ทำยังไงนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เวลาเราเปิด หรือสร้างนะครับนะ ชีตขึ้นมานะครับใน Google Sheet นะครับ ตัว Google Sheet นะครับก็จะสร้าง Spreadsheet ขึ้นมานะครับนะตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อให้เป็น Spreadsheet ไม่มีชื่อนะครับขึ้นมานะครับ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Untitled Spreadsheet นะครับนะทีนี้ เราต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับนะเปลี่ยนชื่อทำยังไงนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับ ก็ให้ท่านเอา เมาส์มาคลิกตรงนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้แล้วนะครับนะเช่น ตัวนี้ผมต้องการที่จะเปลี่ยนเป็น จำนวนประชากร ภาค ประชากรทั่วประเทศอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใส่ใหม่นะครับ จำนวน ประชากร ทั่วประเทศอย่างเงี้ยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็ enter นะครับ enter ปุ๊บนะครับนะ ท่านก็จะได้ชีตใหม่นะครับนะชื่อชีตตัวนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้ท่านสามารถที่จะเปลี่ยนได้ตลอดนะครับนะเช่น จะเปลี่ยนใหม่อีกนะครับ ก็คลิกไปอีกทีหนึ่งนะครับนะเช่นผมจะเพิ่มเข้าไปอีกนะ ก็ enter นะครับนะเสร็จแล้วก็ enter นะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนะทีนี้ถ้าท่านเข้ามาดูใน Google Sheet นะครับนะ Google Sheet ไฟล์ของท่านก็จะเปลี่ยนนะครับนะเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่แล้วนะครับนะ เพราะนั้นเวลาจะเปลี่ยนนะครับ ท่านก็ สามารถที่จะเปลี่ยนตรง หัวชีตได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องไปเข้าตรงไหนนะครับนะ หรือถ้าจะเปลี่ยน ตอนที่ อยู่ในหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาไฟล์ Sheet Explorer ตัวนี้แบบนี้นะครับ ท่านก็ คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวาครับนะ แล้วก็คลิกเปลี่ยนชื่อนะครับนะ ตัว Google Sheet ก็จะขึ้นมานะครับ ให้ท่านเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับนะ ท่านก็สามารถที่จะคลิกลงไปนะครับนะแล้วก็ใส่ชื่อใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ 2565 จริงๆ สมมุติผมจะใส่คำนี้เข้าไปนะครับ ก็ตกลงนะครับ ชื่อชีตท่านก็จะเปลี่ยนใหม่ได้แล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็จะมี 2 วิธีนะครับ ก็คือ คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ ถ้าอยู่ใน หน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกเป็นเปลี่ยนชื่อนะครับ อันที่ 2 ก็ คลิกเปิดชีตขึ้นมานะครับคลิกเปิดชีตขึ้นมา แล้วก็ไปคลิกตรง ชื่อสเปรดชีตนะครับ แล้วก็ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืม กด subscribe นะครับนะกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านจะได้รับทราบนะครับ รับรู้นะครับ แล้วก็ ถ้าคิด ว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับ วันนี้ก็สวัสดีครับ